เมื่อวานเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจ คือคุณไหมเนี่ยเข้าไปให้สัมภาษณ์ มีใครได้ดูไหมครับ กับคุณเคน เขาพูดถึงเรื่อง นโยบายเศรษฐกิจต่างๆมันมีหลายประเด็นที่ผมขอยกขึ้นมานะครับ บางประเด็นก็จะมีผลกระทบ กับตลาดทุนกับระยะสั้นระยะยาวก็ว่ากันไป คือเขาพูดถึงเรื่อง การเขาบอกว่ามันเป็น short version ที่บอกว่าจะทำลายทุนผูกขาด จริงๆ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ ผมไม่ได้พูดที่นี่พูดกับเคนเหมือนกัน ว่าถ้าเราพูดถึงทุนผูกขาดเนี่ยเราต้องไปดูที่มาของการผูกขาด ว่ามันผูกขาดเพราะอะไร ถ้ามันผูกขาดเพราะ หนึ่ง มันทุนผูกขาดมี3อย่างนะฮะ ผูกขาดอย่างแรกก็คือมันผูกขาดเพราะเขาเก่ง เขามีประสิทธิภาพสูงกว่าหรือไม่เขาก็มีนวัตกรรมเขาคิดของใหม่ขึ้นมาได้และจดลิขสิทธิ์อันนั้นเขาผูกขาดแน่นอนถูกไหมครับ อย่าง iPhone อะไรเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่ทำลายหรอกครับเขาส่งเสริมให้มีด้วยซ้ำ ถ้าผูกขาดจากความเก่ง ทุนถูกผูกขาดประเภทที่สองก็คือผูกขาดโดยธรรมชาติ ผมยกตัวอย่างนะ กิจการบางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่รวมกันไม่มีเจ้าเดียวมันแพงโดยใช่เหตุ เพราะฉะนั้นมันก็ยอมให้มีการผูกขาดได้เพราะมันทำให้ต้นทุนรวม ของอุตสาหกรรมนั้นถูกลงหรือไม่มันก็โดยธรรมชาติคือมันไม่มีเหตุผลที่จะสร้างขึ้นมาอีกสองอย่างผมก็ยกตัวอย่างสนามบินง่ายๆเนี่ยครับสนามบินเนี่ยคุณบอกว่าใครจะสร้างก็ได้มันสร้างไม่ได้หรอกครับเพราะมันไม่คุ้ม สนามบินวันก่อนก็มีคนพูด ใช่ไหมครับมันรกร้างเต็มไปหมดด้วยซ้ำไป เพราะนั้นอันนี้ก็จะเกิดการผูกขาด โดยธรรมชาติท่อแก๊สอย่างท่อแก๊สที่เป็นคดีกันวุ่นวายไปทั่วเนี่ยครับ มันก็คือ เพราะมัน มีท่อเดียวก็พอแล้วครับ ถ้าใครบอกว่าใครสร้างท่อแก๊สในอ่าวไทยได้ก็ไม่มีใครสร้าง เพราะว่าอีกอย่างพี่ปุ๊กก็รู้แก๊สแม่งก็จะหมดด้วย สร้างไปมันก็ ไร้สาระอันนั้นก็เกิดการผูกขาดโดยธรรมชาติ อันที่สามคือผูกขาดโดยอำนาจรัฐเอื้อให้เกิดการผูกขาด เช่นออกกฎว่าห้าม ออกกฎว่าต้องมีใบอนุญาตใบอนุญาตก็ยากเย็นต้องจ่ายค่าใบอนุญาตหรือรัฐเองเนี่ยครับ ชอบผูกขาด เพราะว่าอยากจะทำการค้าง่ายๆ ผมยกตัวอย่างกิจการผูกขาดในประเทศไทยเนี่ย ที่รัฐผูกขาดซะเอง ยกตัวอย่างอะไรรู้ไหมหวยไงครับสลากกินแบ่งเนี่ยห้ามคนอื่นทำ หวยนี่ก็ผูกขาดบุหรี่ก็ผูกขาด บุหรี่นี่ห้ามคนอื่นผลิตนะครับ Thailand Tobacco ถ้าใครอ่านภาษา อังกฤษเขียนว่า Thailand Tobacco Monopoly ด้วยซ้ำ อุตสาหกรรมอีกอย่างที่ผูกขาดคืออะไรแต่นี่ตลกแล้วก็ผูก เจ๊งทั้งที่ผูกขาดคือโรงงานไพ่ ไพ่นี่ผูกขาดนะ แล้ว แต่ในที่สุด ก็ เลย ผูกขาดในการนำเข้า เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยใครจะนำเข้าไพ่มาขายอย่างถูกกฎหมายในราชอาณาจักร ต้องไปผ่านโรงงานไพ่ แล้วก็กินหัวคิวไป แล้วก็ยังขาดทุนอยู่เลยครับ โอเคอันนี้ยกตัวอย่างเป็นเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจ อันนั้นคือ ผมพูดถึงทุนผูกขาด3ชนิดผูกขาดอันแรกเนี่ยไม่ต้องไปทำลายหรอกครับ แต่ต้องควบคุม ในบางกรณีซึ่งเราก็มีกรรมการแข่งขันทางการค้ากฎหมายแข่งขันทางการค้า และส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันซึ่งอันนั้นก็ว่ากันไปก็ไปเซ้งเต้นกฎหมายตัวนั้น แล้วก็ไปทำให้กรรมการเนี่ย โปร่งใสมากขึ้นต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนมากขึ้น หรือกรณี ที่ผูกขาดอันที่สอง คือผูกขาดโดยธรรมชาติอันนี้วิธีควบคุมเขาใช้งี้ครับ มันมีวิธี หลายวิธีวิธีที่ใช้มากที่สุดคือ มี regulator คอยควบคุมไม่ให้เอาอำนาจผูกขาดนั้นไปสร้างกำไรเกินสมควร คือถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์ก็จะรู้นะครับ ว่า โดยทฤษฎีถ้าใครได้ผูกขาดเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะไม่ผลิต ในจุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเขาจะผลิตน้อยกว่าที่ควร แล้วก็ดึงราคาให้สูงกว่าที่ควร ซึ่งอันนั้นเนี่ย regulator ก็ต้องทำหน้าที่ของเขา ไม่ให้เกิดภาวะอย่างนั้นเขาเรียกว่าทำลายภาวะที่เรียกว่าตลาดมันล้มเหลวเพราะเกิดการผูกขาด แต่นี้ขอไปผูกขาดอันที่3ซึ่งเมืองไทยเยอะนั่นก็คือรัฐเป็นคนเอื้อให้ผูกขาดเอง อย่างเช่นใบอนุญาตหลายอย่างที่ การออกมันต้องจ่ายใต้โต๊ะอะไรเยอะแยะ หรือคือผูกขาดนี่มันรวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่าโอลิโกโพลีด้วยครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมประเทศไทยเนี่ย มีโรงรับจำนำซึ่งเป็นแหล่งทุนที่รากหญ้าเข้าถึงได้มากที่สุด เรามีจำกัดและต้นทุนแพงแล้วก็ขูดรีด เพราะว่าใบอนุญาตเนี่ย ไม่เสรี เท่าที่ผมทราบค่าใบอนุญาตซึ่งกระทรวงมหาดไทยคุมอยู่เนี่ยใต้โต๊ะใบละแสนโทษครับ ใบละ5 ล้าน ต้องจ่ายใต้โต๊ะนะครับ เพื่อจะเปิดโรงรับจำนำ หนึ่งห้องแถวเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่างๆมันเลยถูกผลักไป และทำให้รากหญ้าไม่เข้าไม่ถึงทรัพยากร อย่างนี้ก็ต้องแก้ นะหรือกรณีที่ผูกขาดที่รัฐเป็นผู้ให้สัมปทาน หรือรัฐเป็นผู้รับซื้อของ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ นะฮะอันนั้น หมายเนี่ยเขาหมายความว่าอันนี้ต้องทำลาย แต่วิธีทำลายก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะมันมีพันธสัญญาเดิม ที่ทำไว้เจรจา การเจรจาเนี่ย มันก็ต้องยอมให้คู่สัญญาเขายอม แต่ถ้าไปฉีกสัญญาเลยเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ ก็ต้องรองรับผลกระทบ นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไป โอเคครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง อีกเรื่องหนึ่งที่ไหมเขาพูดถึงคือ จะรัฐสวัสดิการที่ออกมาเยอะแยะ ปีหนึ่งเกือบ500,000 ล้านนี่จะเอาเงินจากไหน เขาก็จะบอกว่าจะเก็บภาษีสองอัน ภาษีอันหนึ่ง คือภาษีจาก ความมั่งคั่ง อีกอันหนึ่งคือภาษีจาก บริษัทขนาดใหญ่ อันนี้ยังไม่ลงรายละเอียด ภาษีจากบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยครับ มันก็เก็บได้ หลายรูปแบบ แต่ผมเข้าใจว่ารูปแบบที่ง่ายที่สุดก็คือ เพิ่มภาษี เงินได้นิติบุคคลคือภาษีจากกำไรเนี่ย ว่าถ้ากำไรเกินเท่านี้ก็จะเก็บจาก 20% ก็อาจจะขึ้นไป เป็น 23% 25% อันนั้นก็เท่ากับ เพิ่ม ต้นทุนทางการเงิน ในทางทฤษฎี ให้กับ กิจการพวกนี้ มันผลกระทบก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยมันยากขึ้น การลงทุนภาคเอกชนอาจจะลดลง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้ผลกระทบอันนี้มันอาจจะส่วนเกี่ยวกับราคาหุ้น มันจะเกิดผลกระทบครั้งเดียวครับ เพราะว่าราคาหุ้นมันคือ ดิสเคาน์ ของกำไรสุทธิ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรู้ว่ามันจะขึ้นหุ้นก็จะลงเลย อย่างเช่นถ้าขึ้น 3% หุ้นก็อาจจะตกสัก 5-6% แต่มันตกครั้งเดียวแล้วก็รู้แล้วว่า ต้องเสียภาษีอย่างนี้ไปตลอด อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้าใครสนใจน่าเข้าไปฟังนะครับ ที่เขาให้สัมภาษณ์หลายมุมเลยครับ ส่วนไอ้เรื่องภาษีจากทรัพย์สิน เขาบอกว่าใครมีทรัพย์สินสุทธิเกิน 300 ล้าน เขาก็จะเก็บภาษีปีละ 0.5% อย่างเช่น สมมุติว่า เอาใครดี เอาพี่ใหญ่แล้วค่ะ สมมติพี่ใหญ่มีทรัพย์สินสุทธิอยู่สัก1,000 ล้าน พี่ใหญ่ก็ต้องเสีย 0.5% ของ700 ล้านต่อปี 0.5% ของ700 ล้านก็ เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เปอร์เซ็นต์หนึ่ง7 ล้าน 0.5 ก็3 ล้าน 5ต่อปี ก็เท่ากับเพิ่ม เท่ากับว่าถ้าพี่ใหญ่700 ล้านนั้น ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ พี่ใหญ่ถ้ามันอยู่เฉยๆ ไม่มีผลตอบแทนเลย 200 ปี พี่ใหญ่ก็หมด จริงๆ อัตรานี้ดูก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ปัญหาของเราก็คือมีคนที่มีทรัพย์สินเยอะเนี่ย มันกระจุกตัว คนเหล่านั้นก็จะโดนเยอะ อย่างเช่นที่ประกาศมาบางคนมีแสนล้านบาทเนี่ย อันนั้นก็คือเขาก็จะต้องเดิม เดี๋ยวนะแสนล้านก็โดน ปีละ5,000 ล้านเลยใช่ครับ ปีละ5,000 ล้าน เอ้ยไม่ใช่ครับ ปีละ500 ล้านขอโทษครับ ปีละ500 ล้านต่อปี แต่เขาก็มีวิธีแหละครับ เขาก็ไป มึงจะถือ เกินสามอย่างพี่ใหญ่เนี่ย ถ้ามีลูกสามคนพี่ก็ไปย้ายให้อยู่ในลูก เหลือคนละ250อย่างนี้ก็ ไม่ต้องเสียเลย ถูกไหมเพราะมันไม่เกิน300 ล้าน แต่ที่ผมกังวลกว่า ก็คือเขาจะย้ายไปถือที่ต่างประเทศ ถ้าไปต่างประเทศมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
เงินออกนอกประเทศ
local flight local flight
ครับ
คือเงินออกนอกประเทศที่เราพูดฝรั่งเอาเงินกลับนี่มันเป็น foreign flow
ครับ
นึกออกไหมครับแต่ใน
ครับ
local flight คือคนในนี่เอาเงินหนี
อืม
เพราะมันเดี๋ยวนี้โลกาภิวัตน์มันทำได้เยอะแยะ เอางี้แล้วกันครับ สมมุติว่าผมแล้วกัน ผมเนี่ยสมมุติว่าผมถือหุ้น อยู่ แล้วมันนับรวมในเมืองไทยเนี่ย มันเกิน300ผมก็ย้ายส่วนที่เกิน300ไปถือที่บัญชีต่างประเทศ
ครับ
แม่งก็ตามไม่ได้แล้ว
ใช่
อย่างนี้เป็นต้น แม้แต่ไปถือหุ้นไทยจากต่างประเทศก็ทำได้นะ แต่ที่น่ากังวลกว่า ผมก็เลยถือโอกาสว่าฮะ ไหนไหนเมืองไทยมันก็เล็กอยู่แล้ว กูก็เลยเอาเงินไปลงทุนทั่วโลก ในโลกโลกาภิวัตน์มันทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นผลกระทบพวกนี้นะครับ เวลา implement ก็จะต้องคิดให้ดี และเวลาจะทำก็ต้องมีมาตรวัดครับ โอเคครับ เป็นต้น แต่ที่ผมอยากแนะนำเขาไม่ได้คุยด้วย ก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ระบบต้องเข้าใจระบบราชการให้ลึกซึ้ง ระบบราชการนี่มันต้องปฏิรูปเยอะแยะครับ แล้วถ้าไม่เข้าใจแต่ต้องไปบริหาร คืออย่างนี้งานนี้มันมีสองงาน งานหนึ่งคืองานบริหาร อีกงานคืองานปฏิรูป ปฏิรูปคือเปลี่ยนแปลง ข้อเสนอของเขาส่วนใหญ่เป็นเรื่องปฏิรูป แต่อย่าลืมว่าคุณก็ต้องบริหารให้ถูกกิจการอย่างกระทรวงคลังหน้าที่สำคัญก็คือหาเงิน คุณก็จะต้องทำให้มันต่อเนื่องไป อยากแก้คอร์รัปชันก็ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกข้าราชการมาทำงานด้วยต้องเลือกเป็น เลือกถูกคนถูกทักษะ ต้องเลือกคนที่ เก่ง ดี และกล้า ที่มาทำงานด้วย และเกี่ยวด้วยครับ คือเข้าใจ เรื่องที่จะทำอันนี้ จริงๆรัฐมนตรีใหม่ทุกคนต้องทำงี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ขอโทษนะครับ เดี๋ยว เหมือนกับประณามข้าราชการแต่มีแน่ๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับ รัฐมนตรีสมัยนี้ พอได้เป็นเข้าไปปั๊บ ข้าราชการ พวกที่ เข้าใจวิธีหาเงินนอกระบบเนี่ยแม่จะเข้าไปหาก่อน โอเคครับ ต้องระวังให้ดีครับ ประมาณนั้นครับ คือไหมเนี่ยเขายังไม่มีประสบการณ์ทำงานในระบบราชการ เขาเป็นนักวิชาการมาตลอดครับ เป็นนักวิจัย ครับ
พี่เต๋าเมื่อวานผมได้ฟังแวบหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาให้สัมภาษณ์ คือ ผมเชื่อนะว่าหลักการเขาถูกต้องเขาดี แต่ก็อดเป็นห่วงอย่างที่พี่เต๋าพูดไม่ได้ว่า สุดท้ายเนี่ยกลไก แขนขาสำคัญในการขับเคลื่อนทุกนโยบายมันอยู่ที่ข้าราชการ ซะส่วนใหญ่ นะครับและขณะเดียวกันตอนนี้ข้าราชการเองเนี่ย ก็ ยังไงผมก็ยังมีความเชื่ออาจจะมองโลกสวยว่าข้าราชการน้ำดีนะมีกว่าข้าราชการที่ไม่ดี แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เพราะว่ากลัว
แต่ไม่ได้เป็นใหญ่สักที
<laughs> แต่ไม่ใช่ แต่ปัญหาคืออย่างเงี้ยพี่ คือปัญหาบ้านเราที่ยังแก้กันไม่ได้เลยคือ ขั้นตอนวิธีการกฎระเบียบกติกาต่างๆมันเยอะไปหมดแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการในการทำแต่ละเรื่องล่าช้า
ไอ้ตอนเขาไปเยี่ยม สภาอุตสาหกรรมพี่ใหญ่อยู่ด้วยป่ะ
ผมไม่ได้อยู่ฮะวันนั้นผมติดนัด พี่ไก่ยังโทรมาตามเลยแต่ว่าก็รับรู้โดยตลอดนะครับมีการออนไลน์ไหมมาให้ฟัง
เขาพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งครับ
ก็ เขาอย่างนี้ฮะพี่
เรื่องที่ไปคุย
เขาไปคุยกันเนี่ยตกลงเขาตกลงไว้ชั่วโมงหนึ่ง แต่จริงๆไปคุย3 ชั่วโมงฮะพี่เตาแต่ใน3 ชั่วโมงเนี่ย หลักใหญ่ๆมันไปอยู่ที่450บาท เสื้อ2 ชั่วโมงกว่าๆคุยกันเรื่องของติดเรื่องของค่าแรง เยอะมากๆนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้พูดมากนะ ถ้าวันนั้นถ้าคุณพิธาไม่มีนัดสัมภาษณ์ที่พรรค ผมคิดว่าน่าจะอยู่ยาวทั้งวันแน่ๆครับ
เอ้ผมเมื่อวานผมพูดเรื่องค่าแรงขั้นต่ำไปยังครับ
ยังครับพี่
ยังครับพี่
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
เชิญครับ
คืออย่างนี้ครับ ทำไม ทั่วโลกเขาถึงมีค่าแรงขั้นต่ำ ทั้งที่ในทฤษฎีเสรีนิยมเนี่ย การกำหนดราคาโดยไม่ให้ตลาดกำหนดเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยผมขอเรียกอีกอย่างหนึ่งครับ คือ จริงๆมองอีกอย่างคือกำหนด productivity ขั้นต่ำ ที่แรงงานในแต่ละจุด จะต้องทำให้ได้ อันนี้มันเลยต้องเป็นการร่วมมือกัน มันของผมคิดว่าหลักเดิมนี่ถูกต้องแล้ว ที่ต้องมีกรรมการ3ฝ่ายเนี่ย เพราะว่าผมขออนุญาตอธิบายนะครับ คือค่าแรงเนี่ย ถ้าคุณ ไปกำหนดค่าแรงโดยที่ไม่คำนึงถึง productivity ที่แรงงานทำได้เนี่ยครับ ถ้าคุณกำหนดค่าแรง สูงเกินกว่า productivity สินค้าคุณก็จะแข่งไม่ได้ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า tradable good ซึ่งต้องแข่งกับทั่วโลก ไม่ว่าแข่งกับการส่งออกการนำเข้า เมื่อคือถ้าส่งออกก็ต้องไปแข่งกับคนอื่นเขา คุณก็ส่งออกไม่ได้ ถ้า productivity คุณต่ำต้นทุนคุณก็จะสูง หรือแข่งกับสินค้าที่นำเข้าได้ คุณก็จะแข่งไม่ได้ พอนึกออกไหมครับ เพราะ productivity มันสูง สู้เขาไม่ได้ สู้กับคนที่นำเข้าบวกค่าขนส่งไม่ได้ มันก็จะมีธรรมชาติพวกนี้ เพราะฉะนั้นคนกำหนดค่าแรงในแต่ละจุดเนี่ย จะต้อง มีความเข้าใจเรื่องพวกนี้มาก มันถึงเป็นกรรมการ3ฝ่ายซึ่งก็แฟร์นะครับ ผมคิดว่า แต่รัฐบาลเนี่ยก็ชอบที่จะ แทรกแซงโดยการบอกว่ากูรู้ดี กูกำหนดให้มึงเลย อันนี้ก็เพื่อหาเสียงนะครับ เป็นประชานิยม แต่ถ้ากำหนด ที่น่ากลัวก็คือ ถ้ากำหนดต่ำเกินไป ไอ้คนที่มี productivity สูง เขาก็ จะมีจำนวนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะ เขาจะโดนกดราคาไปด้วย แทนที่จะได้มากกว่า แต่คนที่ productivity ต่ำกว่า ค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐกำหนด มันก็จะต้องออกจากระบบจะเป็นคนว่างงาน หรือไม่ กิจการที่ใช้ทักษะ ที่ต่ำกว่าค่าแรงมันก็อยู่ไม่ได้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ซับซ้อนหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเข้าใจเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มันต้องลิงก์ให้ถึงกับ productivity ให้ได้ กลไกการกำหนดมันถึงจำเป็นจะต้องมีครับ อันนี้มันมีเหตุผลของมันในทางเศรษฐศาสตร์
พี่ตาผม
แต่ของเรา
นำเสนอไป จริงๆแล้วเราใช้ นโยบายเรื่องของค่าจ้างในโลกเนี่ยมีหลายวิธีนะครับ การกำหนดค่าจ้างมาตรฐานตามฝีมือแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำ นะครับหรืออีกอันก็คือที่มีการใช้กันในประเทศที่เริ่มพัฒนาแล้วคือค่าจ้างลอยตัว โดยที่มีค่าจ้าง minimum maximum ในแต่ละสาขาอาชีพนะครับไม่ใช่เป็นแฟลตประเภท300บาททั่วประเทศ450บาททั่วประเทศอันนี้ไม่ใช่
ถูกครับ ผมเห็นด้วย แต่ความซับซ้อนกับความเข้าใจเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แต่นี่มีอีกเรื่องหนึ่งนะขอนิดหนึ่ง ที่ไหมพูดเมื่อวานและเป็นเรื่องที่
ครับ
ต้องขออนุญาตแอบอ้างว่าผมเป็นคนริเริ่มเองคือ regulatory guillotine คือ regulatory guillotine คือการลดกฎระเบียบ ของราชการลดประเภทของใบอนุญาตอันนี้เพื่อลดต้นทุนของธุรกิจโดยตรง และ เพื่อส่งเสริมการแข่งขันด้วยนะครับเพราะว่า SME นี้จะเขาเหนื่อยและเขาไม่สามารถที่จะผ่านด่านของราชการได้ทั้งใต้โต๊ะทั้งอะไรเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น การลดกฎระเบียบนี้จะ ease การดู ธุรกิจโดยเฉพาะให้กับ SME คือบริษัทใหญ่นี่ไม่เป็นไรครับเขามีหน่วยงานเขาลงทุนได้ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเขาก็ผลักภาระค่าใช้จ่ายนี้ ไปให้กับผู้บริโภค หรือไม่ มันก็คือผมขออนุญาตนะค่าใช้จ่ายเนี่ย เวลาเรามองเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการผลิตสินค้าและบริการ มองง่ายๆก็คือ tradable กับ non tradable ที่ผมชอบใช้ ถ้าเป็น non tradable เขาผลักภาระให้ผู้บริโภคได้ เหมือนกับ real estate นะครับทุกคนก็บอกว่ากูต้องจ่ายค่าใบอนุญาตเนี่ยใต้โต๊ะนะฮะปีละประมาณ 2% แต่ทุกคนบอกไม่เป็นไรเพราะทุกคนแม่ก็จ่าย มันกูก็ผลักไปในต้นทุนก่อสร้างไปให้กับผู้บริโภคไป นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันเลยทำลายยาก แต่มัน 2% ของปีละ ประมาณล้านล้านนะมันก็ 20,000 ล้านนะ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่า ซึ่งอันเนี้ยมันถูกผลักแล้วมันก็ถูกผลักไปเป็นทอดทอดจนไปเป็นต้นทุนการผลิตสินค้าที่จะส่งออกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะโยงกันไปหมด เพราะฉะนั้นโครงการ Regulatory Guillotine เนี่ย ถ้าทำได้จริงเนี่ย มันจะช่วยมาก ผมขออนุญาตเล่าเพราะผมเป็นคนริเริ่มโปรเจกต์นี้เอง เรามีกฎหมายทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าฉบับนะ คือพระราชบัญญัติพันกว่าฉบับ กฤษฎีกา 30,000 กฤษฎีกากฎกระทรวง 30,000 และยังมีกฎยิบกฎย่อย ที่หน่วยงานรัฐออกตามอำนาจ อีกเป็นแสนฉบับ นะฮะ อันนี้คือ มันแล้วออกมันทุกอาทิตย์ ไม่เชื่อไปอ่านในราชกิจจาสิครับ แล้วมันก็มีกฎเต็มไปหมด และกฎมันก็มีรู มีดุลพินิจ กฎหมายเนี่ยครับเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญที่สุดของคอร์รัปชัน ไม่ใช่อย่างเดียวแต่อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็บอกกฎหมายที่ออกมาตั้งนานนี้มันต้องเลิกซะบ้าง เราเนี่ยไม่เคยเลิกเลยครับ ออกแม่งทุกอาทิตย์ เลิกน้อยมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีวิธีที่จะเลิกพวกนี้ ซึ่ง รัฐบาลคสช.ริเริ่มไว้ แต่ไม่ได้ทำจริงจัง ก็คือทั้งเรื่องของ พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวก พระราชกฤษฎีกาทบทวนความเหมาะสมของกฎหมาย แล้วก็มามีโครงการ Regulatory Guillotine ที่ทำได้ช้ามาก อันนี้ครับ มันก็ต้องเดินต่อ ซึ่งใหม่เขาก็จะพูดเรื่องนี้ มันเหมือนกับไม่ได้ ช่วยโดยตรง แต่จริงๆมันช่วยมากเลยครับ วิธีทำเกาหลีที่เราไปดูตัวอย่างมา เขาทำได้ผลสำเร็จเยอะมาก โอเคครับ ถ้ามีเวลาผมเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มได้ เพราะผมเนี่ยเป็นคนริเริ่มเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติ ดร.เดือนเด่น โดยไปเอาไอ้ฝรั่งที่ทำให้เกาหลีเนี่ยเข้ามาวางรากฐานไว้ ชื่อดร.สกอต จาคอบ ซึ่งเคยเป็น director ทางด้านของ Compliance ของ OECD โอเคครับ